วิธีการวัดท่อเมนประปาเราควรวัดอย่างไรนะครับในกรณีที่ท่อเมนประปาที่เราไม่รู้ประเภทของมัน โดยลักษณะท่อเมนประปาจะแบ่งเป็น2ประเภทถ้าเป็นท่อสีดำก็คือท่อ HDPE ที่มีคาดสีนะครับถ้าเป็นตัวมอก.หรือใช้ในระบบน้ำจะเป็นคาดสีน้ำเงินและระบุมอก.ที่ตัว กับ2คือท่อ PB ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่มันจะเป็นดำล้วนๆ ตอนนี้ถ้าเราขุดท่อหรือเราเจอปัญหาเรื่องท่อแตกท่อรั่วโดยที่เราไม่รู้ประเภทของท่อว่าเป็นท่อประเภทอะไรนะครับผมไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาไม้บรรทัดหรือตลับเมตรวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่เนื่องจากถ้า ท่อที่เราใช้ไปแล้วมีลักษณะการบี้แบน การวัดขอบนอกมันก็จะไม่ตรงผมแนะนำนะครับให้ลูกค้าใช้เชือกนะครับวัดเส้นรอบวงนะครับ วัดเส้นรอบวงแบบนี้มา ได้เท่านี้นะครับแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดนะครับวัดความยาวให้เป็นมิลลิเมตร ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะวัดได้170มิลลิเมตรนะครับแล้วเอาค่าอันเนี้ยไปให้กับทางร้านดูเทียบเอาว่ามันเป็นท่อประเภทอะไรเพราะท่อทั้งสองตัวนี้ มีขนาดใกล้เคียงกันอุปกรณ์คล้ายๆกันแต่จะใช้ด้วยกันไม่ได้ดังนั้นจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องการบอกค่าอุปกรณ์ ครับต้องขอขอบคุณครับ